พื่อน ลงไปห้วยใหญ่ เป็นขั้นบันไดเพื่อน โอ้ยฮ้อนยายๆก็ฮ้อน เป็นขั้นบันไดเพื่อน
นั่นนั่นน่ะกูเลิกบอก
พอเสียงเบียดกันมาพะนะเด็กน้อยเสียงเด็กน้อยมาพะนะ <laughs> เสียงเด็กน้อยเล่นมากันพะนะ
ให้
<laughs> เสียงมาฮ้อนละเด้อ
พอละ พอบ่แอ
<laughs>